ครับอานิสงส์ในการฟังธรรมนะครับ มี4อย่างโดยสังเขปดังนี้นะครับ 1. ได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน 2. เคยฟังมาแล้วก็ทำให้ชัดเจน ให้กระจ่างชัดยิ่งขึ้น 3. บรรเทาความสงสัยหรือว่าคลี่คลายสิ่งที่เรายังสงสัยเพื่อได้ฟังซ้ำอีกก็จะคลี่คลายเนาะ 4. ผู้ฟังมีความเห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรม และ 5. ทำให้จิตใจผ่องใสครับเพิ่มมาอีกข้อหนึ่ง ครับ ฉะนั้นวันนี้ปราสาททองนิวก็นำเทปธรรมะ ซึ่งพระคุณท่านได้บรรยายไว้เนื่องในงานต่างๆซึ่งมีโอกาสได้บันทึกเสียงไว้ นำมาเผยแพร่ ให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันอย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ ผู้จัดทำนะครับจะได้มีกำลังใจในการจัดทำนำคลิป ธรรมะดีๆมาสู่ท่าน สวัสดีครับ
เจริญสุขสวัสดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับฟังธรรมะ ทุกท่านทุกคน ท่านทั้งหลายก็ทราบกันแล้วมิใช่หรือว่า ชีวิตของเราท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคน ไม่ว่า จะเป็น คนรวย คนจน ผู้หญิงหรือผู้ชาย วัยเด็กวัยหนุ่มสาว วัยชรา ก็ล้วน บ่ายหน้าไปสู่ความตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ความตายนี้เป็นสัจธรรม ความจริง ที่สัตว์ทั้งหลาย ต้องประสบพบเจอ ไม่ว่าวันใด วันหนึ่ง ต้องเจอแน่นอน ทุกรูปทุกนาม เพราะอะไร เพราะชีวิตเป็นของ ไม่แน่นอนอทุวังชีวิตัง ชีวิต เป็นของ ไม่แน่นอน ทุวังมรณัง ความตายนี่สิ เป็นของ แน่นอน ฉะนั้นเมื่อตราบใดที่เรายังเกิด เมื่อเกิดมาแล้ว ก็มีความแก่ เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา ฉะนั้นเราจะมองเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาได้อย่างไร เมื่อเราท่านทั้งหลายก็ต้องประสบพบเจอ อยู่ทุกเมื่อทุกวัน ไม่ญาติเขาก็ญาติเรา หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ ในครอบครัวเดียวกัน ในวันใดวันหนึ่ง ก็ต้องจากกันไป ไม่เร็ว ก็ช้า ฉะนั้นเราจะมองเห็นความพลัดพรากความสูญเสีย เป็นเรื่องธรรมดา ได้ก็ต่อเมื่อ หัดทำใจ น้อมระลึกนึกถึง ความพลัดพราก ความสูญเสีย ความแก่ ความเจ็บ ความตาย บ้างก็ป่วยตาย บ้างไม่ป่วยก็ตาย ไม่จากตนเป็นก็จากตนตาย นั้นทุกชีวิตต้องจากกัน มาคนเดียว ก็ไปคนเดียว เราแค่มาแสดงบทละครชีวิต มารับบทเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก ตามแต่ กรรม จะสรรสร้างมา ให้เราเล่นละคร ของชีวิต เมื่อจบบทละคร เราก็ ต้องอำลา พาจากโลกนี้ไป สิ่งสำคัญที่สุด ต้องระลึกนึกถึงเสมอ ก็คือ น้อมนำระลึกนึกถึง มรณานุสติก็คือเรา จะต้อง น้อมระลึกนึกถึงความตาย เข้ามาสู่ตัว สู่ตนของเรา วันใดวันหนึ่ง เราประสบพบเจอ กับสิ่งนี้ เราจะได้ไม่ต้อง ร้องไห้เสียใจ เศร้าโศกโศกา อาดูร บางทีความตายที่เราประสบพบเจอ เมื่อเจอญาติคนอื่นตาย เราก็รู้สึกเฉยๆ ไม่ค่อยเสียใจเท่าไหร่ แต่พอ มาเจอญาติตัวเอง คุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณอา ของเราต้องมาลาลับดับขันจากไป เราก็ เสียอกเสียใจ ร้องไห้คร่ำครวญ ก็เพราะอะไร เพราะความยึดมั่นถือมั่น นั่นญาติเรา นั่นน้าเรานั่นอาเรา จึงทำให้มีการ เศร้าโศกเสียใจตามมาเพราะ ความ ยึดมั่นถือมั่น แต่ พอญาติคนอื่นตาย เราก็ไม่ค่อยได้เสียใจอะไรมากมายนัก เพราะเราไม่ได้ไปยึดว่านั่นญาติเรา จึงทำให้ใจนั้นรู้สึกเฉยๆ ฉะนั้นการทำใจ การระลึกนึกถึงความตาย เป็นสิ่งสำคัญท่านทั้งหลายเอ๋ย น้อมนำระลึกนึกถึงความตายมาใส่ตัวใส่ตน ก็เป็นประโยชน์สำหรับตัวเรา ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสถามพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์เธอคิดถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ตอบว่า วันละครั้งบ้างวันละสองครั้งบ้าง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอานนท์เธอยังประมาทอยู่ เรานึกถึงความตายทุกลมหายใจถึงขนาดนั้น ที่พูดถึงความตายนี้ก็ไม่ใช่ว่า จะให้ท่านทั้งหลาย งอมืองอเท้านอนรอความตาย ไม่ใช่อย่างนั้น มีหน้าที่อะไรก็ทำไป เพียงแต่หัดระลึกนึกถึงความตายเสียบ้าง เมื่อสิ่งนี้มาเยือน เราจะได้ไม่ต้องเสียอกเสียใจ ร้องไห้ฟูมฟาย เป็นทุกข์ เพราะความพลัดพรากเมื่อสิ่งนี้มาเยือนเราก็จะมองเห็นเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเราเคยหัดทำใจมาบ้างแล้ว จึงมองเห็นสัจธรรมความจริงในข้อนี้ ฉะนั้นการระลึกนึกถึงความตาย หรือความแก่หรือความเจ็บ มีประโยชน์มากมายทีเดียวท่านทั้งหลายเอ๋ย เมื่อวันใดวันหนึ่ง สิ่งนี้มาเยือน เราก็จะทำใจได้ มองเห็นเป็นเรื่องปกติ ธรรมดา เพราะว่ามนุษย์เราหรือสัตว์โลก ทุกรูปทุกนาม ล้วนบ่ายหน้าไปสู่ความตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ในขณะที่ยังไม่ตายก็หมั่นสั่งสมอบรมคุณงามความดีเอาไว้ นับว่าเป็นบุญเป็นกุศล ที่เรายังมีโอกาสที่จะทำความดี ในตอนที่ยังมีลมหายใจอยู่นี้ ไม่ใช่ตอนมีชีวิตอยู่ก็โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทกันแก่งแย่งชิงดี สุดท้ายตายไปก็ไม่เหลืออะไร คงเหลือไว้แต่คุณงามความดี คนที่เราเกลียดก็ตาย คนที่เรารักก็ตาย สุดท้ายตัวเราเองก็ต้องตาย ตายไปก็ ว่างเปล่าไปคนเดียว ทอดทิ้งสรีระให้นอนนิ่ง ดุจดังท่อนไม้ และท่อนฟืน อันหาประโยชน์มิได้ เราแค่มาอาศัย โลกนี้อยู่ ชั่วครั้ง ชั่วคราว สักวันหนึ่ง ไม่เร็ว ก็ช้า เราต้องจากทุกสิ่งทุกอย่างไป อย่างแน่นอน ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ ได้รับฟัง จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ บุญรักษา ธรรมรักษา วาสนาดี ทุกท่าน ทุกคนขอเจริญพร